สวัสดีครับ อยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones นะครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพลนะครับที่เราจะมาทำรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับผมซึ่งมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองนะครับผมและในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่าเตียนอุยนะครับผมเตียนอุยครับผมเป็นขุนพลหนึ่งครับที่อยู่ในวุยก๊กนะครับผมเป็นขุนพลนะครับข้างกายนะครับของ แม่ทัพใหญ่อย่างโจโฉ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเตียนอุยเองครับผมก็ มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับผมอาวุธของเขาที่ใช้นะครับเป็นทวนคู่นะครับผมซึ่งถือว่า แปลกแหวกแนวเลยทีเดียวนะครับผมแปลกแหวกแนวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับผมเป็นคนเดียวที่ สามารถที่จะ ยกอาวุธนะครับอาวุธนี้นะครับถือว่าหนักมากๆนะครับนะครับแล้วเขาทูนไอเตียนอุยเนี่ยสามารถยกได้นะครับแล้วก็เตียนอุยเนี่ยครับก็เป็นคนหนึ่งนะที่ทำให้ ตัวของโจโฉเนี่ยนะครับได้เคาทูมาร่วมรบด้วยนะครับผมแล้วก็ เคาทูและเตียนอุยเนี่ยนะครับก็เป็น สหายร่วมรบนะครับที่มีความเก่งกาจนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้ วุยก๊กเนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็สามารถยึดครองดินแดนได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับผม เอาล่ะครับต่อไปเรามาทำรู้จักกับเตียนอุยในเกม Epic War Thrones กันบ้างนะครับผม เตียนอุยครับมีป้ายคำสั่งอยู่ที่ป้ายเจ็ดนะครับไม่ได้สูงมากนักนะครับหมู่เป็นดาบครับผมยังงงอยู่เลยครับเขาใช้ทวนคู่นะแต่ทำไมหมู่เป็นดาบ <laughs> นะครับแต่ก็เกมเขาว่าไงก็ว่าตามกันนะฮะต่อไปค่า stat ครับผมอ่า stat เขาบอกว่านะครับดูนะครับเขามีค่า speed นะครับค่อนข้างสูงนะครับรองลงมาคือ strength นะครับแล้วก็มี defense นะครับ แต่สามค่านี้ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็เสน่ห์รัด INT เนี่ยนะครับค่อนข้างต่ำ นะครับผมดูแล้วเนี่ยนะครับขุนพลที่เป็น ทั้งยืนชนนะครับแล้วก็มีพลังโจมตีด้วยนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเรามาดูที่ skill หนึ่งกันนะไอ้ skill ขุนพลนะครับผม skill ขุนพลครับผมเป็น skill ชื่อว่าล่าเสือข้ามน้ำนะครับเป็นพลังยุทธกลุ่ม buff นะครับเลขเขาบอกว่าสร้าง damage พลังยุทธ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองช่วงต่อทัพศัตรูในระยะและเพิ่มป้องกันขุนพลทั้งหมดฝ่ายเราห้าสิบแต้มต่อเนื่องสิบวินาที พูดง่ายๆคือก็คือจะ buff ให้กับทีมเราเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่านะครับผมสิบเออคือแล้วก็สร้าง damage นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองช่วงนะครับถามว่าแรงไหมผมพูดตามตรงระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเนี่ยนะครับก็ ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนะครับผมแต่อยากรู้ก็ลองไปดูในรายละเอียดเรื่องของเวลาต่อสู้ดูได้นะครับผมว่าเป็นยังไง นะครับแต่เราอย่าไปสน damage ตรงนี้เลยครับผมเรามาสนที่ skill หนึ่งกันดีกว่า skill หนึ่งเนี่ยนะครับเป็น skill ที่ทำให้เตียนอุยเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับผม skill ชื่อว่าเคราะห์ร้ายนะครับผม เป็นประเภท combo ครับอัตราการออก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอฟเฟกต์เป็นพลังยุทธเดี่ยวและเลยก็บอกว่าเมื่อโจมตีทั่วไปสร้าง damage พลังยุทธนะครับสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าสูงมากๆนะครับผมใส่เป้าหมายโจมตีทั่วไปเพิ่มมีหนึ่งครั้งโจมตีครั้งนี้เพิ่มโอกาส critical ด้วยนะฮะสูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็ เมื่อ skill นี้ติด cri นะครับ damage ของ skill นี้จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซ้อนได้มากสุดที่ ห้า ครั้ง นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่า skill นี้นะครับจะทำให้ตัวเตียนอุยนะครับมี damage ที่แรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยังไงตรงที่ว่าพอสร้าง damage เสร็จปุ๊บ ถ้าติด cri จะแรงขึ้น และไอไอความแรงขึ้นตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสะสมได้ นะครับผมครั้งต่อไปครับเป็น สองร้อยสี่สิบ ติด cri อีกแรงขึ้นอีก นะครับติด cri อีกแรงขึ้นอีกติด cri อีกแรงขึ้นอีกแบบนี้ไปเรื่อยจนสูงสุดที่ สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ถือว่าแรง มากๆเลยนะครับผมสำหรับ skill combo นะครับผม เตียนอุยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัว combo damage ที่มีความรุนแรงครับผม มากๆนะครับผมก็ใครมีครับแนะนำไว้ใช้นะครับผมตัวนี้ถือว่าเก่งเก่งจริงนะครับผมแล้ว skill สอง skill สามแนะนำ skill ไหนบ้างนะครับผมเรามาดูที่บุกยึดกันดีกว่าว่าเขาแนะนำ skill อะไรบ้างนะครับผม ก่อนในนี้ครับผมถ้าสำหรับระดับ A นะครับผมก็แนะนำแน่นอนครับ skill บุกร้ายหวั่นไหวก็ยังเป็น ตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับสาย combo นะครับแทบทุกตัวนะครับแลกมาจากกวนเป๋งนะครับผมหรือ skill อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือ skill ทับเกราะนะครับผมก็จะเป็นการล้าง buff แล้วก็สร้าง damage โจมตีนะครับทำให้โจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็อาจจะใส่ skill ของ ในนี้ไม่มีแนะนำนะครับแต่ผมจะแนะนำเองนะครับผม นะครับ ก็เป็น skill ของเตียวเปานะครับผมอ่าเนี่ยเตียวเปาครับผมชื่อ skill เอ็น ซี บุกนภาครับผมทุกครั้งที่เปิด skill combo เนี่ยจะเพิ่ม damage skill combo อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ซ้อนทับได้ สี่ ครั้งนะครับผมเพราะนั้นเนี่ย damage นะครับมันก็จะแรงขึ้นไปด้วยนะครับผมพร้อมพร้อมๆกับ damage skill หนึ่งของของเตียนอุยนะครับที่จะทยอยเพิ่ม buff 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 แล้ว skill นี้ก็เพิ่ม buff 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 อีก skill combo ก็จะรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับผมผมแนะนำมากๆนะครับใครมีเตียวเปาย่อย นะครับแลก skill นะครับเอามาใส่ตัวเตียนอุยนะครับผมโห damage แรงจริงนะครับแนะนำจริงๆนะครับแล้วถ้าเป็นระดับ S นะครับผมแน่นอนครับผมอยากให้เขายืนถึกๆครับก็ใส่ skill ของต่างโต๊ะนะครับผม skill ชื่อว่าบ่อสุราป่าเนื้อนะครับ skill นี้นะครับทำให้ damage combo นะครับมีความ รุนแรงนะครับผมถือว่า damage combo ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ได้ heal ด้วยนะครับผมแล้วมันมีโอกาสติด cri ไง cri เนี่ยมันก็ทำให้ heal เนี่ยเพิ่มเป็นสองเท่านะครับผมก็ถือว่า work ใช้ได้เลยนะครับสำหรับต่างโต๊ะนะครับผมหรือใครอยากจะให้ skill ออกบ่อยมากขึ้นครับผมก็อาจจะใส่ skill ของ เอ่ออยู่ไหนเนี่ย นะครับตัวของเตียนอุยเองก็ได้นะครับผมสละตนเพื่อใครเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะมาใช้ได้ นะครับตรงนี้นะครับจะทำให้ damage เนี่ยครับถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแรงมากๆนะครับ หรือจะใส่ skill ของเข้าทูนะครับผม skill จ้องจนศัตรูถอยนะครับ นะครับลดป้องกันนะครับหนึ่งร้อยแต้มตรงนี้ก็เอามาใส่ตัวของเตียนอุยนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับโดนลด defense ไปอีกนะครับผม อ่าแล้วก็ หรืออาจจะใส่นะครับอ่า skill อยู่ไหนเอ่ยผมหาไม่เจอนะครับ อ่า เลื่อนขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับอาจจะแลกจาก skill เนี้ยครับรวมดาบสู้เดือดนะครับผมแลกได้สองตัวนะแลกได้จากจกหยงก็ได้นะครับผมหรือแลกจากตัวนี้ก็ได้นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับ หายไปไหนแล้วล่ะ อ่านี่ครับอุยเอียนนะครับผม นะครับ skill นี้ครับก็จะทำให้ตัวของเคาทูเนี่ยนะครับมี speed เพิ่มมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็น skill active ก็ตามนะครับแต่มันเป็น buff นะครับที่ที่มันจะทำให้ เพิ่ม speed แล้วก็เพิ่มโอกาส heal นะครับผมซึ่งเหมาะกับเคาทูนะอันนี้โดยส่วนตัวนะครับเหมาะกับเคาทูนะครับแล้วก็ damage ปัญญาได้รับเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือคือตัวของเขาเอ่อเตียนอุยขอโทษครับผมไม่ใช่เคาทูเตียนอุยครับเตียนอุยเนี่ยนะครับ speed ไอปัญญาเขาน้อยอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ต่างอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามัน heal เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็โอกาสออกค่อนข้างเยอะนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับก็เหมาะที่จะใช้กับเตียนอุยมากๆนะครับผมก็โดยหลักๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปเป็นเรื่องของการจัดทัพนะครับผมช่วงแรกครับใครได้เตียนอุยมานะครับก็สามารถที่จะ โซโล่ได้เลยครับผมอ่ายืนนะครับ อ่าเป็นตัว damage ที่แรงครับใครมีก็เก็บไว้นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็เรามาดูพันธนาการกันครับผมพันธนาการนะครับจากชื่อว่ายามพยัคฆ์นะครับผม อ่ายามพยัคฆ์ก็คือสองตัวนี้นะครับเป็นยามให้โจโฉนั่นเองนะฮะนะครับแล้วเขาบอกว่าเปิดใช้เอ่อ เปิดใช้กองทัพลงนะครับผมสามสิบวินาทีแรกจะเพิ่มโอกาส critical ให้รองแม่ทัพนะครับพูดง่ายๆคือต้องให้ตัวโจโฉเป็นแม่ทัพหลักนะครับแล้วก็ให้เขาทูเตียนอุยเนี่ยเป็นรองแม่ทัพนะครับผมแล้วทำให้สองตัวนี้ครับมีโอกาสเปิด critical นะครับให้กับ skill ของตัวเองด้วยแล้ว มันก็ combo กับ skill ของตัวของเตียนอุยไงนะครับตรงที่ว่าถ้า skill เนี่ยครับติด cri เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสติด cri เนี่ยมันจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าบ่อยมากขึ้นไปอีกนะครับผมอ่านะครับแน่นอนครับสองตัวนี้ครับผมก็จะเน้น skill combo นะครับผมแล้วก็ตัวโจโฉครับผมก็จะเป็น skill support นะครับที่เพิ่มความสามารถให้กับทั้งสองตัวนะครับผมโดยวิธีการจัดก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ skill combo ผมก็ได้แนะนำไปบ้างแล้วนะครับเนี่ยที่ผมแนะนำเห็นไหมสลัดต้นเพื่อใครบอโซลาป่าเนื้อจ้องจนศัตรูถอยนะครับปอบจู่โจมโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันแรงแค่แค่สามครั้งแรกนะครับผม มันแรงแค่สามครั้งแรกนะครับผมก็จะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมก็สาม สาม skill นี้นะครับจะ work กว่านะครับผมถ้าจะใช้ใน skill combo นะครับผมแล้วก็ถ้าไม่รู้จะใส่อะไรครับก็ใส่ skill ของ เตียวเปานะครับผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับก็สามารถที่จะเสริมให้ damage ของเตียนอุยนะครับมีความรุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเป็นทัพเนี่ยนะครับตัวแท้งหลักๆก็น่าจะเป็นเตียนอุยเนาะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็พอจะเป็นเท่านี้นะครับผมหากใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ